ลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ดาวการงานกำลังจะย้ายเข้าภพวินาศและเดินผิดปกติบ่อย ดีที่ดาวพฤหัสกำลังจะไปเป็นปทุมเกณฑ์ช่วยไว้ได้ แต่ต้องขยันขันแข็งเยอะ งานใหญ่ไม่ได้จับ มีแต่งานเล็กๆ แต่หลายๆงานเข้าก็สร้างรายได้งามๆได้ มนุษย์เงินเดือนทำงานดี มีคนเห็น แต่ยังไม่มีโอกาสเติบโตก้าวหน้า ต้องสร้างผลงานเป็นคะแนนเก็บไปก่อน ดาวมฤตยูยังคงอยู่ในภพการเงิน อาจจะได้เงินแบบฟลุกๆจากโชคลาภ เพราะดาวโชคลาภเป็นเกษตร แต่ก็มีเกณฑ์เสียเงินแบบไม่คาดฝันเช่นกัน ต้องควบคุมการเงินดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครึ่งปีหลังค่ะ
คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆนะคะ เป็นการทำนายโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการทำนายการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการทำนายไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ แนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจง ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะรายละเอียดค่าครูสามารถเข้ามาถามกันได้ที่ ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปนี้แหละค่ะ สำหรับการดูดวงประจำครึ่งปีแบบนี้เนี่ยเราจะไม่ตามดูดาวเล็กๆนะคะ เนื่องจากว่ามันจะละเอียดเกินไป มันจะใช้เวลาเยอะมาก ครึ่งปีนี้เราจะใช้ภาพรวมมากกว่าโดยใช้ดาวใหญ่ๆในการทำนายดวงค่ะ ส่วนดาวเล็กๆรายละเอียดเนี่ยจะทำเอาไว้แยกเป็นดวงประจำเดือน ซึ่งก็ทำเอาไว้ให้ทุกเดือนอยู่แล้ว แล้วก็จะโพสต์ให้ดูการล่วงหน้าก่อนจะถึงเดือนนั้นๆด้วย สามารถไปติดตามรายละเอียดในแต่ละเดือนได้ สำหรับดวงประจำครึ่งปีจะเป็นภาพรวมของชีวิตการงานการเงินของคุณ ว่ามีจุดไหนดีจุดไหนเด่น มีจุดไหนที่ต้องระมัดระวังบ้างค่ะ
เริ่มต้นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวเมษลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าเมษ ไม่ได้มีดาวใหญ่ๆใดๆมาสถิตที่ลัคนา แล้วก็ที่ฝั่งตรงข้ามของลัคนานะคะ ลัคนาก็ค่อนข้างเคลียร์ๆนะคะ ทางด้านดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวการงาน ในช่วงครึ่งปีหลังนี้มีการขยับย้าย และมีการเดินผิดปกติบ่อยมาก บางทีก็เดินเร็วเกินไป เดินช้าเกินไปบ้างหรือเดินถอยหลังนะคะ ดาวพระเสาร์เนี่ยกำลังจะขยับย้ายเข้าสู่ราศีมีนในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหา ราศีมีนเป็นภพเรือนวินาศค่ะ เป็นภพเรือนแห่งความอึดอัด เป็นภพเรือนแห่งการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย และเป็นภพเรือนแห่งการยังไม่ค่อยเติบโตก้าวหน้าเท่าไหร่ เหมือนจะปิดทองหลังพระ คือทำงานดี แต่ยังไม่มีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรือง แต่อย่างไรก็ตามยังโชคดีที่มีดาวพฤหัสมาช่วยเอาไว้ เพราะดาวพฤหัสก็กำลังจะย้ายมาในราศีกรกฎ ซึ่งทำให้มีมาตรฐานเป็นปทุมเกณฑ์ พอดาวพฤหัสเป็นปทุมเกณฑ์เนี่ยคุณทำงานดีมีคนเห็นค่ะ ไม่ได้ถึงขั้นปิดทองหลังพระ ไม่มีใครเดินมาดูข้างหลังพระเลย ไม่มีใครเห็นเลย ไม่ถึงขั้นนั้น เพียงแต่มีคนเห็นแล้ว ก็ยังไม่มีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองเท่าไหร่ ก็เลยต้องเป็นเรื่องของการทำงานดีสะสมคะแนนเก็บไป รอคอยในช่วงเวลาที่ดวงเปิดถึงจะได้เติบโตก้าวหน้า แต่อย่าคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราไม่ทำงานดีๆดีกว่า ทำเรื่อยๆเปื่อยๆดีกว่าไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมีคนเห็น ทำเรื่อยๆเปื่อยๆเนี่ยมันมีคนมองอยู่ ถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่าเราทำงานขี้เกียจ ทำงานผิดพลาดบ่อยๆเนี่ย อันนี้ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวการงานซึ่งอยู่ในภพเรือนเสียหายอยู่แล้ว ก็จะส่งผลให้การงานเนี่ยมันยิ่งตกต่ำเข้าไปใหญ่ ดาวการงานเนี่ยจะย้ายมาทับตัวในที่สุดนะคะ ช่วงเวลาที่จะเติบโตก้าวหน้าเนี่ยมีแต่อาจจะต้องรอคอยอีกเป็นปีอยู่เหมือนกันค่ะ ทีนี้ดาวมันไม่ได้ขยับย้ายทันทีนะคะ เนื่องจากว่าเปิดมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเนี่ย ดาวมันยังสถิตอยู่ที่ภพเรือนที่ดีอยู่ในเรื่องของดาวการงาน อยู่ในภพเรือนแห่งความสำเร็จ กุมกันกับดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวการงานของคุณ เรียกว่าเป็นคู่โชคเทวฤทธิ์ ตอนนั้นเนี่ยดาวพฤหัสยังไม่ได้ย้าย ก็ยังอยู่ในภพเรือนที่ดีอยู่ดี เป็นภพเรือนสหัสชะอาจจะไม่ได้มีมาตรฐานอะไรโดดเด่น แต่ก็เป็นภพเรือนที่ทำให้คุณสามารถโดดเด่นได้ ถ้าเกิดว่าคุณทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ประสานงาน หรือต้องเดินทางบ่อยๆ แต่ถ้าเนื้องานไม่ได้เอื้ออำนวยให้ต้องเจอเจอคน ให้ต้องเดินทาง ให้ต้องประสานงานกับใคร ก็หมั่นพยายามออกไปเจอเจอผู้คน หมั่นพยายามเดินทาง ก็เป็นตัวช่วยกระตุ้นที่ทำให้ดาวพฤหัสส่งผลดีขึ้น ทำให้ติดต่อประสานงานอะไรกับใครก็ราบรื่น ทำให้เวลาที่เราไปพบเจอผู้คนเนี่ย ก็มีคนรักคนชอบ ไม่ว่าพูดคุยเจรจาอะไรกับใครเนี่ยก็มีคนคอยสนับสนุน ในช่วงแรกๆเลยเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาเนี่ยเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่คุณยังสามารถที่จะเติบโตก้าวหน้าได้ ถ้าเกิดต้องการก็ต้องเร่งรีบแสดงฝีมือ เร่งรีบออกไปพบปะผู้คน เพราะพอในช่วงปลายๆเดือนสิงหาจะเป็นจุดเริ่มต้นและที่ดาวการงานย้ายเข้าสู่ภพเรือนเสียหาย พอดาวการงานย้ายเข้าสู่ภพเรือนเสียหาย ดาวพฤหัสยังไม่ได้ย้ายมาเป็นปทุมเกณฑ์นะคะ กว่าดาวพฤหัสจะเป็นปทุมเกณฑ์นี่คือต้องรอวันที่สองตุลาคมเลย และดาวพฤหัสเนี่ยถึงย้ายมาเป็นปทุมเกณฑ์ก็เดินผิดปกติ บางทีก็เดินเร็วเดินช้าเดินถอยหลังอะไรแบบนี้ แล้วมีโอกาสที่จะเดินถอยหลังกลับเข้าไปอยู่ที่ราศีมิถุนใหม่ในช่วงปลายปลายปีอีกต่างหาก ดังนั้นก็อย่าไปคิดหวังพึ่งแต่ดาวพฤหัสที่เป็นปทุมเกณฑ์มาช่วย คือการเป็นปทุมเกณฑ์เนี่ยทำให้คุณมีเสน่ห์ก็จริงไปติดต่อการงานอะไรเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างดีก็จริงอยู่ เพียงแต่ว่ามันมีโอกาสที่คุณเองอาจจะทำงานผิดพลาดได้ เกิดจากการที่ดาวการงานของคุณอยู่ในภพเรือนเสียหาย ทำงานผิดพลาดมีคนตำหนิเยอะไหม อาจจะไม่เยอะ แต่มันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ตัวคุณเองรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจ แล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้คนรอบข้างที่เขามองว่าโอเคคุณทำงานดีทำงานเก่งเขาก็มีจุดสะดุดเหมือนกันว่าเอ๊ะแต่บางทีคุณก็พลาดเยอะเหมือนกันนะ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับการที่เขาเอื้อเอ็นดูคุณนะคะ การที่ดาวพฤหัสเป็นปทุมเกณฑ์เนี่ยทำให้คนเอ็นดูคุณก็จริง ทำงานผิดพลาดเขาก็ให้อภัยคุณก็จริง แต่ถ้าทำงานผิดพลาดบ่อยเขาให้อภัยก็จริงนะ เขาไม่ได้ว่าอะไรมากก็จริง แต่เขาก็คิดอยู่ในใจลึกๆอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะคุณจะเติบโตก้าวหน้าได้เหรอ ในเมื่อคุณทำงานผิดพลาดบ่อย เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง เพราะดาวการงานของคุณน่ะย้ายเข้าไปอยู่ในภพเรือนวินาศ มันแปลว่าทำงานผิดทำงานพังได้ง่ายๆอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าคุณใช้สติในการทำงานดีๆ ดาวพฤหัสที่ส่งผลดีก็จะช่วยให้คุณไม่ผิดพลาด แต่คุณต้องมีสติด้วย ไม่ใช่วันๆไปทำงานก็ไม่ได้ตั้งสติไปก่อนเลย ทำมันไปเรื่อยเปื่อยอย่างนั้นอย่างนั้น อันเนี้ยจะไม่ดี ทีนี้ดาวมฤตยูก็สำคัญ เพราะสถิตอยู่ที่ภพเรือนการเงิน อันที่จริงก็สถิตอยู่ตรงนี้ตั้งเนิ่นนานแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าก็ต้องเตือนเอาไว้ว่าดาวมฤตยูบางครั้งเขาไม่ได้ส่งผลตลอดเวลา แต่บางทีเวลาส่งผลเนี่ยไม่ได้ทันตั้งตัวเหมือนกัน ถ้าส่งผลในแง่ดีก็ดีไป ซึ่งโอกาสที่จะส่งผลในแง่ดีก็มีสูง เพราะดาวโชคลาภเป็นเกษตร ดาวโชคลาภของคุณคือดาวพระราหูนะคะ สถิตเป็นเกษตรอยู่อย่างนี้ เจอกันกับดาวพระเสาร์ในช่วงหนึ่งด้วยเรียกว่าเป็นดาวคู่โชคเทวฤทธิ์เนี่ย ในช่วงกรกฎาสิงหาเนี่ยโดดเด่นมาก มีโอกาสที่จะได้ลาภลอย ได้โชคลาภแบบฟลุกๆ บางคนเนี่ยสามารถที่จะถูกหวยรวยเบอร์แบบรางวัลใหญ่ๆได้เลย หรือบางคนเกิดมาเนี่ยไม่เคยมีดวงทางด้านนี้เลย ก็ไปเปิดดวงซะหน่อย เพราะว่าเราอาจจะไม่เคยมีดวงเราก็เลยไม่ได้สนใจในเรื่องของการเสี่ยงโชคไม่ได้อยากที่จะตามซื้อทุกงวดทุกงวด เอาเป็นว่าเราไปเปิดดวงซื้อสลากออมสินสลากธกสอันนี้ก็เป็นตัวช่วยให้คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภได้แบบไม่คาดฝันอยู่เหมือนกัน แต่ดาวมฤตยูอย่างที่บอกเขาเป็นดาวไม่คาดฝัน เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่คุณก็จะเสียเงินแบบไม่คาดฝันเหมือนกัน บางทีก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ หรือการผิดพลาดในที่ทำงาน หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในที่ทำงาน ในโรงงานของคุณ ถ้าคุณเป็นเจ้าของโรงงาน อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังที่จะต้องไปเสียเงินแบบไม่คาดฝันกับเรื่องของความแตกหักเสียหายที่เกิดจากการทำงาน ทีนี้ดาวพระราหูยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่ง ท่านนอกจากจะเป็นดาวโชคลาภแล้วยังเป็นดาวแห่งการลงทุนด้วย ช่วงเวลานี้ใครก็ตามที่เคยจมทุนมาก็มีโอกาสจะถอนทุนคืนได้ หรือใครก็ตามที่คิดอ่านในเรื่องของการลงทุน อยากจะลงทุนอะไรซื้อทองซื้อหุ้นในช่วงนี้ จะเป็นการคิดอ่านการลงทุนที่ดีค่ะ ถึงแม้ว่าดาวการงานจะเข้าสู่ภพเรือนวินาศก็สามารถแก้เคล็ดได้โดยการหมั่นพยายามเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตัวเองนะคะ อยู่จุดเดิมๆไม่ค่อยดี พยายามโยกย้ายถึงแม้ว่าการโยกย้ายนั้นจะไม่ได้นำพาการเติบโตก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมาให้ แต่การโยกย้ายออกจากแผนกเดิมไปอยู่แผนกใหม่หรือบางทีถ้าไม่ได้ย้ายงานก็ย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้ เป็นตัวช่วยแก้เคล็ดค่ะที่ทำให้อะไรมันราบรื่นราบรื่นขึ้น หรืออะไรที่มันอึดอัดอึดอัดเนี่ยมันจะผ่อนคลายลง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเนื้องานหรือชีวิตไม่ได้เอื้ออำนวยให้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรใดๆเลย ก็หมั่นเดินทางบ่อยๆ ก็เป็นตัวช่วยแก้เคล็ดได้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงานค่ะ ได้ไพ่ของการเปลี่ยนแปลง แปลว่ามีโอกาสสูงมากเลยที่การงานจะเปลี่ยนแปลง แต่ไพ่ใบนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ถึงขนาดพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ อาจจะเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นยังอยู่ในบริษัทเดิมแต่เปลี่ยนแผนก หรืออาจจะย้ายบริษัทไปเลย แต่ว่ายังทำงานแบบเดิมๆอยู่ หรืออาจจะเป็นธุรกิจการงานของคุณถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่ธุรกิจการงานมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยสินค้าอาจจะมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะมีลูกค้าใหม่ๆที่เป็นคนละตลาดกับตลาดเดิมที่เคยทำทำมา มันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ดีนะคะ เป็นตัวช่วยแก้เคล็ดกับการที่ดาวการงานจะย้ายเข้าสู่ภพวินาศ ภพวินาศเนี่ยถ้าทำอะไรเดิมๆบางทีมันจะจมลงจมลงเหมือนกันต้องแก้เคล็ดโดยการหมั่นเดินทางแต่ถ้าเกิดว่างานเนี่ยเป็นงานที่เกี่ยวกับการเดินทางอยู่แล้ว อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายเนี่ยก็ขอให้ไปขอให้ทำ เพราะมันจะทำให้ดวงมันกระเตื้องขึ้น การงานมันจะได้ไม่จมลง ทีนี้การเปลี่ยนแปลงบางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้เลือกเองด้วยนะ เราอาจจะไปอยู่ในองค์กรที่เขาเปลี่ยนแปลงให้เราจับเราไปอยู่ตรงนั้นตรงโน้นตรงนี้ แต่มันมีเรื่องน่าปวดหัวนิดนึงก็คือเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไม่จบไม่สิ้นสักที เดี๋ยวเอาเราไปอยู่ตรงนั้นอีกสักพักนึงอีกสักเดือนนึงเปลี่ยนอีกแล้วให้เราไปอยู่ตรงนี้ หรือบางทีอาจจะอยู่จุดเดิมนั่นแหละแต่งานเนื้องาน เดี๋ยวก็เอางานนั้นมาโยนให้เราสักพักเดี๋ยวเอางานนี้มาโยนให้เรา มันก็อาจจะปวดหัวปวดหัวตรงนี้หน่อยนะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องทำใจเนื่องจากว่าดาวการงานมันเดินเข้าสู่ภพเรือนเสียหายจะไม่ให้เกิดเรื่องความเครียดเลยเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ยาก แต่ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมที่จะปรับตัวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งชาวเมษเป็นชาวธาตุไฟปรับตัวเก่งอยู่แล้ว พร้อมปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร สำหรับเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้ยังโดดเด่นอยู่เลย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการขยันขันแข็ง มีโอกาสมีงานเสริมด้วย งานหลักเนี่ยถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ก็ยังถือว่ามีงานยังมั่นคงอยู่ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีงานเสริมดาวลาภะเป็นเกษตร นั่นแปลว่างานเสริมจะโดดเด่น เผลอๆงานเสริมโดดเด่นกว่างานหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่มีงานเสริมอยู่แล้วนะคะ จับไว้ให้มั่นงานเสริมของคุณบางทีสร้างเงินสร้างรายได้ได้เยอะกว่างานหลัก ส่วนใครก็ตามที่ยังไม่มีงานเสริมให้หาทำได้เลย เพราะมันจะรุ่งเรืองค่ะ ทางด้านตำแหน่งโชคลาภก็ได้ไพ่สวย ได้ไพ่ของการเงินที่มั่นคงดีมาก มีโอกาสได้โชคลาภอยู่เนืองๆ บางทีเป็นโชคก้อนโตด้วย บางทีเป็นเงินถุงเงินถังเงินก้อน เพราะนอกจากดาวโชคลาภจะเป็นเกษตรแล้ว ยังเจอกันกับดาวคู่โชคเทวฤทธิ์ในช่วงกรกฎาคมสิงหาคม ก็เตรียมตัวรับเงินก้อนได้เลยส่วนไพ่จบไพ่สรุปไพ่ใบนี้อาจจะไม่ถึงกับโดดเด่นร่ำรวยมหาศาลทั้งๆที่คุณมีไพ่การเงินที่สวยแต่ว่าพอจบได้ไพ่ใบนี้เก้าถ้วยแปลว่ากินดีอยู่ดีก็จริงไม่ได้ร่ำรวยมหาศาลอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าคุณน่าจะมีรายจ่ายจุกจิกจุกจิกเยอะ เนื่องจากว่าดาวมฤตยูอยู่ในภพการเงิน มันก็สร้างเรื่องของรายจ่ายจุกจิกจุกจิกได้เหมือนกัน แต่มันก็มีให้จ่ายค่ะ เพราะบางทีดาวมฤตยูดาวดวงเดียวกันนี่แหละ ที่นำมาซึ่งรายรับที่เข้ามาอย่างมหาศาล แล้วก็รายจ่ายที่ออกไปอย่างมหาศาล บวกลบคูณหารกันแล้ว ก็อาจจะไม่ได้เหลือเงินเยอะมากนัก แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้คุณกินดีอยู่ดี ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายขายอยู่ในเว็บ เมป อีบุ๊ก ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่ description แล้วก็ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดมี YouTube อีกช่องหนึ่งใช้ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนนะคะ เป็นช่องนิยายเสียงของเกดเองค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ